สมบูรณ์ศรีคำดอกแคประธานสภาเครือข่ายกลุ่มผู้ป่วยจากการทำงานและสิ่งแวดล้อมแห่งประเทศไทยในสมัชชาคนจนย้อนเหตุการณ์โศกนาฏกรรมไฟไหม้สารเคมีครั้งใหญ่ที่คลองเตยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ว่ามีสาเหตุมาจากการขาดระบบการจัดการและระบบรองรับอุตสาหกรรมซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่สูดดมสารเคมีเข้าไปอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงวันนี้
คือมันมันนานแล้วนะตั้งแต่ปีสามสี่อะค่ะก็ มันเป็นเรื่องของระบบการจัดการรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่มีและเรื่องของการ ตั้งคลินิก ศูนย์อาชีวเวชศาสตร์และสิ่งแวดล้อมในเมืองไทยเนี่ยก็ยังไม่มี นะก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการรวมกลุ่มของสภาเครือข่ายผู้ป่วย นะคะซึ่งเข้าไปร่วมยื่นข้อเรียกร้องในนามสมัชชาคนจนนะคะแล้วก็เริ่มเรียกร้องในเรื่องของ สิทธิเบื้องต้นตามกฎหมายที่คนได้รับผลกระทบพึงจะได้ โดยเราก็ถามจากความสมัครใจของ ผู้ที่ถูกกระทบซึ่งตอนนั้นเขา เรียกร้องไม่มากก็คือเขาคิดปีละ หนึ่งหมื่น บาท นะคะหนึ่งหมื่น บาทสิบสามปีก็เป็นคนละแสนบาทเป็นอย่างนั้นแล้วก็เราก็มีที่ปรึกษามีอาจารย์นะคะ เอ็น จี โอ เนี่ยก็มานั่งคุยกันว่า เอ่อถ้าแก้ปัญหาในระดับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีในระดับที่จะฟื้นฟูแล้วก็รักษาเยียวยาคนไข้ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเอาเรื่องเข้าเป็นมติครม.นะคะแล้วก็มีมติจ่ายเงินให้ คนคลองเตยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าราย
สมบูรณ์เสนอความเห็นว่าการเลือกบุคคลใดมาปฏิบัติหน้าที่ในศาลแพ่งแผนกคดีสิ่งแวดล้อมนั้นต้องมาด้วยความโปร่งใสให้ประชาชนรับรู้ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรเพราะส่วนตัวยังรู้สึกกังวลกับการมีส่วนได้ส่วนเสียในผลประโยชน์ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนผู้ดำเนินคดีไม่ได้รับความยุติธรรม
มันยุ่งยากเพราะว่าในเรื่องของความเชี่ยวชาญของศาลเองเนี่ย นะคะทางทางศาลหรือนักกฎหมายเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายโดยตรงแต่พอว่าพอมาเจอปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งมันจะต้องไป ประกอบกับเรื่องของตัวสารเคมีที่เข้าร่างกายคนไปเกี่ยวกับเรื่องของตัว สารเคมีบางตัวที่ต้องผสมกันหรือว่าเพลิงไหม้อะไรอย่างเงี้ย นะคะจะต้องพิสูจน์เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องอะไรที่ ที่ลำบากเพราะว่าคนจนเนี่ยจะไปหาแพทย์มาเนี่ยนะคะก็ลำบากเพราะว่า พวกเราระดับชาวบ้านหรืออะไรเงี้ยก็ไม่รู้จักแพทย์เชี่ยวชาญไม่มีเงินที่จะไปตามหาหรือว่าเป็นค่าเดินทางให้กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาสืบสืบข้อเท็จจริงให้อะไรเงี้ยก็มีความเห็นว่าเป็นสิ่งสิ่งที่ดีมากนะคะเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยทางสภาเครือข่ายเองก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการให้ศาลเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะด้านคือด้านสิ่งแวดล้อมนะคะทีนี้การเชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเมื่อมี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 ทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย ก็จะต้องค้นหาบุคลากรที่ ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆแล้วก็รู้เรื่อง มีประสบการณ์จริงนะคะ และเป็นที่ยอมรับด้วยนะคะก็เลยคิดว่า ขั้นตอนของการคัดเลือกหรือค้นหาผู้ที่จะมาดำเนินการตรงนี้ เป็นสิ่งสำคัญว่าควรที่จะเผยแพร่ให้กับสังคมได้รับรู้ด้วยว่า ศาลเนี่ยได้แต่งตั้งใครหรือคัดเลือกใครที่ไปที่มาเป็นอย่างไงเพราะไม่งั้นมันนำมาสู่ถึงเรื่องของ การมีส่วนได้ส่วนเสียของประชาชนก็คิดว่าน่าจะเผยแพร่ออกไปแล้วก็ทำอะไรให้เป็นเรื่องที่ สังคมได้รับรู้แล้วก็ได้รับการยอมรับด้วย
หมดเวลาของครบมุมข่าวในวันนี้แล้วค่ะ ขอบคุณซัม